สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดามเจนนะคะ วันนี้จะชวนทำสบู่เหลวไว้ใช้กันค่ะ เป็นสบู่เหลวมะเขือเทศว่านหางจระเข้นะคะ นอกจากจะใช้ทำความสะอาดผิวแล้ว ยังช่วยบำรุงผิวและทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งมีความอ่อนโยนใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีมะเขือเทศ ว่านหางจระเข้ น้ำผึ้ง น้ำหอม เกลือ และสารทำให้เกิดฟองค่ะ วันนี้จะใช้เป็น AD25 ค่ะ ซึ่งจะอ่อนโยนต่อผิวมากๆนะคะ และน้ำสะอาดค่ะ เรามาเริ่มจากการเตรียมมะเขือเทศกันเลยค่ะ จะใช้มะเขือเทศ 150 กรัมนะคะ เราจะหั่นแล้วนำไปปั่นค่ะ สำหรับมะเขือเทศมีวิตามินมากมายที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดและต้านริ้วรอย และยังช่วยดูแลผิวให้เต่งตึง ช่วยปรับสภาพคอลลาเจนใต้ผิวหนังให้แข็งแรง ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นและเรียบเนียนค่ะ สำหรับว่านหางจระเข้ใช้เป็นว่านหางจระเข้สดนะคะ ปอกแล้วล้างเอาเมือกเอายางออกค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปปั่นนะคะ ว่านหางจระเข้ก็จัดได้ว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ซึ่งจะช่วยดูแลผิวให้นุ่มชุ่มชื้น สมานผิว ลบรอยสิวฝ้ากระและจุดด่างดำ ปอกเสร็จแล้วนำไปล้างอีกครั้งค่ะ เพื่อเอาเมือกเอายางออกนะคะ จากนั้นก็นำมะเขือเทศและว่านหางจระเข้ไปปั่นค่ะ ปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปต้มเพื่อผ่านความร้อนนะคะ เพื่อให้สบู่เหลวเก็บไว้ใช้ได้นานค่ะ เพราะเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ นำไปต้มด้วยไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีค่ะ เราจะต้มแค่ให้มีไอน้ำขึ้นมาไม่ต้องให้เดือดค่ะ เพราะสารสำคัญของสมุนไพรก็จะยังอยู่นะคะ เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้เย็นแล้วนำไปกรองนะคะ สำหรับกากที่เหลือก็สามารถนำไปทำสครับผิวได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำมะเขือเทศและว่านหางจระเข้แล้วนะคะ ได้อยู่ที่ 400 กรัมค่ะ เราไปเริ่มผสมกันเลยค่ะ เริ่มจาก AD25 นะคะ และเกลือใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันค่ะ สำหรับ AD25 ก็คือสารที่ทำให้เกิดฟองนะคะ ให้ความอ่อนโยนมากกว่า N8000 และ N70 ค่ะ ซึ่งสูตรนี้ก็สามารถใช้กับเด็กได้นะคะ และ AD25 ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ สหกรณ์ธกส. หรือจะซื้อออนไลน์ผ่าน Lazada Shopee ก็มีขายค่ะ คนผสมให้ได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ เหมือนแป้งเปียกแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำสมุนไพรลงไปได้เลยค่ะ พอคนผสมน้ำสมุนไพรให้เข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ ทยอยใส่ลงไปนะคะ สูตรนี้เราจะใช้น้ำสะอาดอยู่ที่ 1 ลิตรค่ะ และถ้าข้นหนืดมากไปก็สามารถเพิ่มน้ำได้อีกนะคะ และถ้าเหลวจนเกินไปก็สามารถปรับได้ด้วยเกลือค่ะ เพราะเกลือจะช่วยทำให้มีความข้นหนืดมากขึ้นนะคะ อย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆค่ะ ว่าเกลือไม่ควรใช้เกลือที่มีไอโอดีนนะคะ จะทำให้สบู่เหลวไม่ข้นหนืดค่ะ และสำหรับการคนผสมก็ควรจะคนไปในทิศทางเดียวกันและน้ำหนักคงที่นะคะ ซึ่งจะช่วยเข้ากันได้ง่ายและไม่ทำให้เกิดฟองมากเกินไปค่ะ ตอนนี้ความข้นหนืดได้ประมาณนี้แล้วใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะใส่น้ำผึ้งนะคะ ใช้น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะค่ะ ในส่วนของน้ำผึ้งอุดมด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อผิวมากเลยทีเดียวค่ะ ช่วยให้ผิวมีความนุ่มชุ่มชื้น และยังช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียลดการอักเสบของผิวได้อีกด้วยนะคะ ต่อไปเราจะใส่น้ำหอมค่ะ สำหรับน้ำหอมก็เลือกใช้ตามกลิ่นที่เราชอบได้เลยนะคะ วันนี้จะใช้เป็นกลิ่นนมข้าวค่ะ และเราจะเพิ่มสีลงไปนิดหน่อยนะคะ จะใช้เป็นสีผสมอาหารสีแดงส้มค่ะ ซึ่งสีที่เราทำเป็นสีของมะเขือเทศ ซึ่งนานไปสีก็จะจางลงนะคะ จึงปรับเพิ่มด้วยสีผสมอาหารค่ะ ตอนนี้ก็คนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้ฟองยุบค่ะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ต่อไปเรามากรอกใส่ขวดกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำสบู่ใช้เองไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้ก็มีเพียงมะเขือเทศว่านหางจระเข้ ซึ่งสิ่งที่จะต้องหาซื้อก็คือ AD25 และเกลือค่ะ สำหรับสูตรนี้เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณ 2 ลิตรนะคะ สำหรับวิธีใช้ก็ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะ ซึ่งใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ สำหรับวิธีเก็บรักษาก็เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติค่ะ อยู่ได้นานถึง 6 เดือนเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำใช้ดูนะคะ สบู่มะเขือเทศว่านหางจระเข้ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมาดามเจนด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ